ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Obby Creator นะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะพาทุกคนมาดูหอคอยมาการองนะคะที่ FC เป็นคนสร้างให้เรานั่นเองค่ะ เย้ มาอีกแล้วกับรายการประจำวันศุกร์นะคะ เป็นรายการหอคอยจากคนทางบ้านนั่นเองนะคะเปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ ที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สร้างหอคอยแล้วส่งมาให้พี่ริต้าเนี่ยได้มาอัดคลิปให้ดูนั่นเองนะคะ ว่าความน่ารักสะพรึงเพลิดและความเก่งของน้องๆเนี่ยมันไปถึงขั้นไหนกันแล้วนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้โตเร็วกันเหลือเกินนะคะทำเก่งกว่าพี่ริต้าเยอะเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องบอกว่าไม่ค่อยไม่ค่อยยากนะคะ แต่ว่าก็ก็ยากอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไม่ค่อยยากของน้องกับของพี่ริต้าที่มันจะมีความหมายเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC ที่จอยทันได้มาเล่นกับพี่ริต้านะคะ มีน้องอะตอมซันเซ็ตเอเชียนิดานามิโทมัสนะคะ น้องมีนน้องชาไทยนะคะ น้องเมน้องเวล่านะคะ น้องเวล่า น้องบัตเตอร์ น้องเกรซ น้องมิวชิกนะคะ น้องจ้าจ้านั่นเองค่ะ แล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมเล่นอัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะที่ ไอ จี พี่ริต้านะคะ ไอ จี ริต้า underscore คิทแคทตรงโปรไฟล์นะคะ จะมีเขียนของครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทที่พี่ริต้ากับน้องๆ FC ใส่ตัวตัวใส่อยู่ด้วยนะคะ มีหกสีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้ม สีล่าสุดก็คือสีแดงกับสีเขียวนั่นเองนะคะ เป็นธีมคริสต์มาสนะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและกีเขาเขียชันได้เลยนะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูหอคอยมาการองในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไป ไปกันดูกันว่าจะยากหรือจะง่ายหรือจะอะไรนะคะไปนี่นะคะอ่ะหอคอยมาการองนะคะ สร้างโดยน้องมีนกับน้องซันนี่นะคะสองคนรู้สึกว่าน้องมีนไม่ค่อยสร้างหอคอยป่ะหรือพี่ริต้าจำไม่ได้เองอ่ะเราไปดูกันเขาจะเป็นยังไงนี่ก็จะมีมาการองนะคะนีดานั่งกินอยู่นี่พี่ริต้านั่งกับนีดาเพราะว่าเราใส่เสื้อริต้าคิทแคทเหมือนกันเลยเราใส่หูฟังเหมือนกันด้วยน่ารักจังเลยฮะมาการองตรงนี้น่ารักมากๆเลยค่ะอุ้ยรู้สึกว่าจะไม่ไม่ไม่สูงมากนะคะ ถ้าเกิดเรามีเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหอคอยอื่นๆด้วยนะคะที่ FC สร้างมันมานะคะ เนื่องจากมีหอคอยเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ มากะลองจ้ามากะลอง จริงๆพี่ริต้าควรนั่งกลางนะตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปน่ารักน่ารัก สามารถแบบนั่งได้ครบเลยนะคะ ถ้าเกิดน้องไปนั่งก็จะสามารถนั่งได้ครบเลย เดี๋ยวเอาไว้เรามาปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดเราขึ้นไม่ถึงหรือยังใดนะคะ เพราะตรงนี้น่ารักมาก โอเค งั้นเราไปเริ่มดูข้างในหอคอยกันเลยดีกว่า อะไรเนี่ยริต้า underscore คิทแคทเชิร์ตโอ้ยมีเสื้อริต้าคิทแคทด้วยผมขอเข้าไปดูก่อน มันเข้าไปดูยังไงหรอ อ๋อสามารถเข้าไปดูอย่างนี้ได้เลยเหรอนี่ไงเสื้อริต้าคิทแคทคือสามารถดูดดูดมาใส่ได้เลยด้วยไม่ได้นี่อ๋อเป็นโมเดลเฉยๆไอ้เราก็คิดว่าสามารถดูดมาใส่ได้เลยนี่นะคะโอ้ยสีเสื้อริต้าคิทแคทของเราน่ารักมากแต่ละตัวไปเลือกซื้อจัดหาจัดสรรกันได้นะคะใครซื้อตัวไหนแล้วบอกด้วยนะคะหรือว่าใครซื้อหมดเลยก็จะยินดีมากนะคะแต่ใครไม่มี Robux ก็ไม่ได้ว่ากันนะคะไม่ได้บังคับขู่เข็ญให้น้องต้องซื้อเสื้อริต้าคิทแคทนะคะโอเคนี่นี่คือภายในนะคะหอหอคอยมาการองนั่นเองนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้ก็จะมีมาการองนะคะแล้วข้างบนก็จะมีมาการองเหมือนกันนี่นะดูดูตัวกินไก่นะคะน้องบินเริ่มบินแล้วนะคะดูจากสภาพความเอื้อของเด็กแต่ละคนแล้วเนี่ยพี่ริต้าไม่น่ารอดนะคะดูทรงแล้วเฮ้ยแต่อาจจะไม่ยากก็ได้ค่ะจะไม่รู้เนี่ยเออนี่เราก็กระโดดมาได้อยู่นะแค่แบบขอ checkpoint ให้เราเยอะๆหน่อยละกันโอ้มัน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 มีความสะพรึงพรึงพืชอยู่เด้อแต่เราก็ขึ้นได้นะตอนนี้ยังง่ายๆอยู่นะคะอ่ะเราต้องค่อยๆนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันค่อยๆไปโอ้โอเคไปได้แล้วตรงนี้ควรมี checkpoint หน่อยไหมแล้วบอกไม่ควรมีหรือเปล่าคะเออพี่ริต้าว่าคนตรงนี้ควรมีหน่อยนะ checkpoint หน่อยไหมลูกตรงนั้นไม่น่าจะไปได้นะลูกนะนานตายแน่ๆ checkpoint เถอะค่ะฮ่าฮ่าฮ่า checkpoint เถอะค่ะพี่ริต้ารู้ทันนะคะตรงนี้ควรมี checkpoint checkpoint หน่อยค่ะ ตรงนี้ควรมีจริงๆฮ่าฮ่าเอเชียบอกจริง checkpoint เถอะค่ะตรงเนี้ยรู้ชะตากรรมนะคะโอเคอย่าเพิ่งเอาออกไปนะจึงจึงเฮ้ยเราไปได้แบบไม่ต้องใช้ checkpoint oh my god ความเก่งกาจบนโลกใบนี้ปะโหไอเรามันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ยตกใจเฮ้ยโหทุกคนเราเก่งกาจมากอย่าบอกนะตรงนี้คือ checkpoint คือตรงนั้นเราไม่จำเป็นต้องมี checkpoint เลยเพราะว่าเราเรามาได้ทุกคนโหเดี๋ยวนี้ skill ของพี่ริต้านะคะมีพัฒนาการเอื้อพัฒนาการเอื้อเลยอ๋อแต่ตรงนี้สมควรมีอ่าเอ้ยแต่ว่าพี่ริต้าก็ก็ถือว่าเราเก่งขึ้นมาเยอะอ้าวเก่งเก่งเก่งตรงไหนเนี่ยตอนนี้ขยับก็บันดีระดิดอ้าวตกเลยตายแต่ถือว่าไม่ยากมากนะเพราะว่าแบบพี่ริต้าก็แบบเพิ่งมาตายตรงนี้เองตรงอื่นไม่ตายนะคะนี่นี่ความเก่งกาจนะคะของโลกใบนี้เอ๊บนี่เป็นไงโอ้โหน้องงงบอกเลยน้องงงพี่ริต้ามาได้ไงคะเนี่ยโอ้โหพี่ริต้าก็งงตัวเองเหมือนกันค่ะมาได้ไงเนี่ยไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดจุดนี้ได้นะคะเนี่ยและนี่คืออะไรเนี่ยพี่ริต้าโดนจะตายปะเอออะไรก็ไม่รู้มันผ่านตาเราไปผ่านตาเรามานะคะรู้สึกขนลุกโอ้โหตรงนี้ checkpoint เถอะค่ะสภาพนะคะถ้าไม่ checkpoint ไปไม่ได้ได้ไม่มี checkpoint หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์หน่อยเบอร์โอเคอะลองดูด้วยความเก่งกาจของเราอีกแล้วทุกคนเราเก่งขึ้นมากเลยอะทุกคนช่วยภูมิใจในตัวพี่ริต้าหน่อยได้ไหมคะถึงแม้พี่ริต้าจะไม่ภูมิใจในตัวเองอะแต่น้องๆช่วยภูมิใจในตัวพี่ริต้าหน่อยน้องบอกนี่ไม่ภูมิใจแล้วเหรอคะพี่ริต้าดูพูดอย่างภูมิใจมากเลยนะคะโอ๊ยน้องเอ้าน้องแกล้งพี่ริต้า อ๋อน้องแกล้งปรับให้มันเล็กลงอะอะไรอะดูดิเพราะน้องเห็นว่าพี่ริต้าไปง่ายไปแน่เลยเมื่อกี้พี่ริต้าเห็นตอนแรกมันยังใหญ่อยู่เลยแล้วน้องก็ปรับให้มันเล็กลงอะใจหลายที่สุดอึ๊บโอเคไม่มี checkpoint ข้างบนด้วยนี่เรามาใหม่กี่รอบแล้วเนี่ยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ รอบสองเองค่ะพี่ริต้าเพราะพี่ริต้าเก่งไงเนี่ยมันเล็กไปอ่ะไม่มี checkpoint ตรงนี้หน่อยเหรอน้องบอกมันสั้นนะเพราะฉะนั้นอย่าลดเลเซอร์เยอะอย่าอย่าลดเลเซอร์เยอะขอเช็คตรงนี้ได้ไหมได้ได้น้องเช็คเลยค่ะนี่นี่มาแล้วนะคะที่ checkpoint ของเราจะเช็คตรงนี้หรือจะเช็คตรงนู้นกันแน่คะได้หมดอ่ะดื้อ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 พอมีเช็คตรงนี้ก็ชิลนะคะคือเมื่อกี้เราจะไปได้อยู่แล้วแต่น้องแบบน้องมาลดลดช่องช่องว่างระยะห่างของพี่ริต้าเอื้อไม่เป็นไรเรามี checkpoint นะคะเดินชิวๆชิวๆนะคะชิวๆไม่น่ายากนะคะเพราะช่องค่อนข้างใหญ่ไอช่องเล็กๆเรายังผ่านมาได้เลยตรงนี้ก็ต้องผ่านได้หูง่ายมากง่ายมากง่ายมากโอ้คอยน้องง่ายมากๆเลยเออเกือบตายไม่ตายไม่ตายไม่ตายโอ้เกือบอันนี้เกือบตายจริงๆโอ้ my god ขอเพิ่มเลือดแป๊บนึงเฮ้ยเผลอแป๊บเดียวเราใกล้จะถึงแล้วอะทุกคนด้วยความโหดของเราแล้วนะเลือดจะไม่เพิ่มน้องกลัวดูเลือดพี่ริต้าก่อนเฮ้ยเรามาถึงกันเร็วมากทุกคนยังไม่ถึงสิบนาทีเลยเห็นไหมบอกแล้วด้วยความเก่งกาจของพี่ริต้านั้น <laughs> แต่ตอนนี้คือเลือดแบบน้องบอกกลัวพี่ริต้าไม่กลัวแต่ตอนนี้ขอ save เลือดก่อนให้เลือดเพิ่มก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปนะคะผมอยากได้เลือดเพิ่มมากเลยครับใครก็ได้ใครก็ได้ใจดีประตูมันอยู่ข้างหน้านี่เองค่ะอ๋อน้องมี checkpoint ให้แล้วนะคะเราสมควรตายคือจริงๆแล้วอ่ะเอือ <laughs> คือจริงๆแล้วอ่ะน้องไม่ต้องทำ checkpoint ให้เราก็ได้แต่ว่าขอเลือดเพิ่มเพราะเมื่อกี้เราจะตาย Cooking Star ขึ้นมาได้นี่ you win สุดยอดเรามาถึงภายในสิบนาทีเร็วมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปหอคอยหอยคอหอหอยคอหอคอยอีกหอยคอหนึ่งนะคะก็คือหอคอยของอะตอมนั่นเองไปเล่นหอคอยคุกกี้กันน้องบอกของขวัญด้วยค่ะของขวัญอะไรคะเฮ้ยนั่นเหรอนี่คือหอยเก่งมากๆเลยนะที่มาถึงได้แล้วมีของขวัญให้ด้วยแหละไหนของขวัญคืออะไรเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะคือเสื้อริต้าคิทแคทอ๋อผมมีแล้วอะดิช่วยด้วยคือผมมีอยู่แล้วน่ะนี่นะคะมีของขวัญเป็นเสื้อริต้าคิทแคทแต่ช่วยด้วยคนขังช่วยด้วยโดนขังนี่คือของขวัญพี่ริต้าอยู่ไหนโดนขังค่ะโดนขังไปอีกหอคอยหนึ่งกันลงไปข้างล่างเลยเก่งมากนะคะคนถึงนะคะมีโทมัสเอเชียชาไทยแล้วก็ตอมนั่นเองโอเคเรามาอยู่ข้างล่างกันปุ๊บเราไปหอคอยไหนหอหอยคอยอะหอคอยหอคอยไหนต่อดีอาไปหอคอยหอคอยหอคอยและนี่หอคอยใครเนี่ยหอคอยอีกแล้วอันนี้หอคอยใครเนี่ยน่ารักน่าชังนะคะกดให้หน่อยจีสุดสวยชอบกินไก่บูเฮ้ยหอคอยใครอะหอคอยอีกอะหอคอยใครอะพี่ลิต้าหนูไม่มีปุ่มกดวาร์ป <laughs> อันนี้หอคอยใครหอคอยอีกแล้วหอคอยใครหอคอยใครค่ะมันดูไม่ยากผู้สร้างมีนามีออมบชีการ์ตูนหนูดีพิมพ์ ไอ คิว มิ้นใหม่ของหนูโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันเพราะไหนๆน้องนามีเขาก็สร้างแล้วนะคะได้หอคอยชอบกินไก่บูไปเหมือนจะเป็นหอคอยองุ่นเลยค่ะมาหอคอยสีม่วงค่ะนะคะของน้องนามิเดี๋ยวเราลองลองเล่นดูเพราะว่าวันนี้เวลาเราแบบเหลือเฟือมากเลยค่ะ โดนไม่ตาย แอบยากนะหอคอยน้องโธ่เดี๋ยวคลิปได้ยาวเลยนะคะเนี่ยเราจะได้ไปหอคอยคุกกี้ต่อไปเนี่ยเนี่ยก็มันจะตายเอ้าตายลงมานั่งทำอะไรตรงนี้เฮ้ยตรงนี้คือนั่งได้ด้วยอะมังคุดเหรอตรงเนี้ยน่ารักน่าชังสรุปหอคอยน้องคือหอคอยอะไรองุ่นปะเหมือนจะเป็นองุ่นเลยแต่น้องยากตรงนั้นไปนิดนึงนะคะคือมันควรที่จะแบบเป็นเพิ่มเลือดลดเลือดมากกว่าไม่ควรที่จะแบบตายไปเลยอย่างเงี้ยยากอ่ะแงแง เฮ้อเฮ้อนี่หอคอยมีนไปเจอหอคอยนามิสุดยากเอ้าน้องนามิก็อยู่นี่อึ๊บโอเคมาได้แล้วค่ะอันนี้มายังไงเอ่ยไปตรงไหนไม่รู้เรากระโดดไปก่อนเอ้าตายอันนี้คือน้องแกล้งพี่ริต้าหรืออะไรช่วยด้วยเออ ทำไมเมื่อกี้พี่ริต้าตายอะโทษเป็นโทษน้องไว้ก่อนนะคะโอ้ยทุกคนมันยากอะทำไมเราต้องมาเจออะไรหัวเราะแบบนี้ด้วยเฮ้อเฮ้อเฮ้อสวัสดีค่ะนามิชอบไก่เพื่อน้องก็คือจ้องจับผิดพี่ริต้าเลยนะคะอ๋อต้องเลือกสินะอ้าว ทำไมตายอะอะไรอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมตายอะงงต้องไปไงให้ไม่ตายน้องบอกง่ายๆก็น้องทำให้พี่ริต้าตายอะมันก็เลยยากอะสรุปแล้วอันนี้คือเราจะมาเล่นหอคอยใครกันแน่ตอนแรกคิดว่าไฮไลท์ของคลิปนี้คือหอคอยน้องมีนนะคะแต่ไปไปมาทุกคนดูสิ่งที่เกิดขึ้นเรากะจะเล่นฆ่าเวลาแต่กลับกลายเป็นฆ่าตัวเองนะคะอันนี้โอ้ my god ยากมากน้องควรเปลี่ยนเป็นเพิ่มเลือดนะคะเพิ่มลดเลือดโอ้ สุดยอดไปเลยเดี๋ยวผมแวะไปหอคอยคุกกี้ดีกว่าหอคอยดียากเกินไปแล้วผมขึ้นไม่ได้ <laughs> ตอนนี้ผมยังขึ้นไม่ได้เลยไม่นะคะทุกคนเราต้องไม่สิ้นหวังกับชีวิตนะคะชีวิตอ่ะมันต้องมีความหวังเสมอค่ะทุกคนแต่ตรงนี้คือไปไงเนี่ยไปไงให้ไม่ตายอะคะไปไงให้ไม่ตายอะคะตรงเนี้ยคือไปแล้วก็ตายตลอดเลยเนี่ยขนาดน้องยังตายไปไงให้ไม่ตายอะมีคนขึ้นไปถึงข้างบนแล้วอะตรงนี้ไปไงให้ไม่ตายพี่ริต้าขี้เกียจมาอีกรอบแล้วอะเฮ้ย น้องไปได้ไงเอ้าแล้วทำไมตอนพี่ริต้ามาเองพี่ริต้าตายอะงงเพราะน้องแกล้งพี่ริต้าเหรอเอ้ยอย่ามาตกตรงนี้ได้ไหมอะคือเราไม่อยากขึ้นมาอีกรอบนึงแล้วทุกคนน้องจะไม่มี checkpoint ให้เราเลยเหรอใจคอเอ้า อ๋อนี่คือน้องแกล้งพี่ริต้าเหรอน้องบอกง่ายมากค่ะน้องแกล้งพี่ริต้าเหรอเพราะถ้าเกิดน้องแกล้งพี่ริต้าพี่ริต้าก็จะใจไหนแล้วก็ไปหอคอยคุกกี้เลยเพราะว่าพี่ริต้าจะไม่มีทางขึ้นได้อะน้อง get ไหมอะถ้าน้องพูดจะแกล้งพี่ริต้าอย่างนี้แล้วพี่ริต้าจะขึ้นได้เมื่อไหร่อะใช่ไหมพี่ริต้าอยากขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแบบดีๆไงเห็นความสวยงามแง่นะคะก็ว่าทำไมพี่ริต้าตายเพราะโดนน้องแกล้งนี่เองนั่นว่าแหละว่าว่าแล้วว่าแล้วว่าแหละน้องบอกไม่ได้ขยับอะไรเลยโอเคงั้นเราไปหอคอยคุกกี้กันเห็นคาตาเลยนะคะพี่ริต้าโดนน้องแกล้งงั้นเราไปหอคอยคุกกี้กันเถอะพี่ริต้าเป็นคนพานะคะเสียดายอ่ะขึ้นไปไม่ถึงไอ้นั่นเลยอ่ะชอบกินไก่บูก็ว่าทำไมพี่ริต้าผ่านตั้งหลายรอบแล้วจะผ่านไม่ได้ตายตลอดไปเลยเดินไปก็ตายนะคะเสียดายไม่ได้ขึ้นข้างบนไม่เป็นไรนะมาหอคอยคุกกี้กันยังไม่เสร็จหนูป่วยไข้เลือดออกน้องบอกนะมีแกล้งแกล้งชัวร์ธิดาอะตอมชาบูนะคะเป็น creator อันนี้หอคอยคุกกี้ main หลักน่าจะเป็นอะตอมปะหอคอยนี้ ทำไมหนูไม่ผ่านจากหอคอยน้องเกสสิ้นหวังนะคะ อันนี้คือโทมัสแน่ๆเลยใช่ปะแต่งตัวคล้ายโทมัสน่าจะใช่โทมัสโทมัสบอกพี่ริต้ามาที่หอคอยคุกกี้แล้วนะคะ เปลี่ยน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 เพราะว่าเมื่อกี้ถึงเราเล่นไปเราจะไม่มีวันผ่านได้ทุกคนถ้าน้องยังคงแกล้งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เสียเวลาจะมาหอคอยคุกกี้ต่อเลยสู้ๆนะไม่ยากหรอกตายแล้วอันนี้คือผมสามารถหลีกเลี่ยงไปหอคอยอื่นหอคอยไหนได้อีกไหมครับเนี่ยอันนี้นะคะหอคอยคุกกี้ดูไม่ไม่ยาวนะก็ไม่น่ายากว่าถ้าไม่ยาวอ่ะโอเคแล้วลองดูใดๆก็คือถ้าเกิดน้องไม่แกล้งอ่ะก็ไม่ยากหรอกอึ๊บโอ้โห นี่มันอะไรกันโอ้โห ระดับ pro player อย่างริต้ายังตก oh my god ผมจะผ่านไหมเนี่ยวันเนี้ย ฮู้ ไม่ยากเท่ากับ <laughs> ไม่ยากไม่ยากไม่ยากรู้สึกว่าแบบหอคอยที่มันยากอ่ะก็ดีกว่าหอคอยที่ง่ายแล้วน้องแกล้งเพราะว่าหอคอยที่ง่ายแล้วน้องแกล้งคือเราจะไม่มีวันผ่านค่ะทุกคนแต่หอคอยที่ยากอ่ะเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ผ่านเอง get ปะ เราจะผ่านไหมเนี่ยขอ checkpoint ทุกห้าวิได้ไหมคะพอดีว่าผมขี้เกียจขึ้นไปหลายรอบแล้วฮึผมตายอีกแล้ว ไม่ยากหรอก <laughs> อันนี้นะคะคือสิ่งที่น้องบอกไม่ยากหรอกค่ะพี่ริต้ามาด้วยน้ำหนักนะคะที่กำลังพอเหมาะแต่คือจะไม่มี checkpoint ให้ผมหน่อยเหรอตรงนั้นอาจจะมีเช็คปะไม่มีตาย checkpoint เถอะค่ะน้องไปมุงกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยอะไม่มีใครกล้าไปเลยน้องบอกโอ้ไม่เคยหัวร้อนเท่านี้มาก่อนพี่ริต้าอัดอยู่ปะคะอัดอยู่ค่ะฮ่าฮ่าฮ่าขอ checkpoint เถอะค่ะตรงเนี้ยไหนๆอะตอมก็อยู่ด้วยแล้วอะตอมจ๋า ดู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 อะตอมว้าวดีนี่นะคะขอได้แบบเร็วมากเลยนะคะคือผมจะไปยังไงเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหถ้าไม่มี checkpoint ทุกคนลองนึกสภาพดูนะคะผมจะไปยังไงอึบอึบอึบเฮ้ยผมไปได้แล้วโอ้ผมเก่งจังเลยแต่ผมขอ checkpoint ตรงนี้ด้วยนะว่าผมไม่อยากกลับมาใหม่อ่ะไม่รู้จะไปตรงไงตรงเนี้ยนี่อะตอมมีการเปลี่ยนนิดหน่อยให้มันยากขึ้นนะคะ checkpoint อีกรอบได้ไหมผมไม่อยากไม่อยากอยู่ตรงนั้นอะโทมัสอ๋อตรงนี้มันเป็นเลือดโอเคถ้าเป็นเลือดโอเคคิดว่าโดนแล้วตายเลยซะอีกโอ้โหเลือดสองขีด oh my god ยังไงผมก็ไม่ผ่านแล้วแหละเดี๋ยวนะหรือว่า โอเคผมรักไก่โอ้ผมรักไก่มาค่ะตรงนี้ไปไงเอ่ยเอ๊ะมันไปได้หมดเลยอะเนี่ยมันมันเหมือนมันไปได้หมดเลยปะมันไม่ทะลุจากทางเลยทุกคนมันไปได้หมดไปไงดีอะเออตายอ๋อเดินแล้วตายต้องแก้ไขปัญหาคนรักไก่นะคะคือปรับเป็นเดินแล้วตายเอาไงดีพวกจำไม่ได้แล้วลืมนิดากลางไหมนิดากลางไหมนิดาจำวันนี้ได้ไหม <laughs> เจ้าของแมพนะคะทีเล่นทีจริงใครก็ได้ไปกลางหน่อยไปกลางหน่อยพี่ริต้าคิดว่ากลางแน่นอนว่ามันต้องไม่ใช่ใครก็ได้แทงสวนพี่ริต้าไปซ้ายหน่อย อ้าวเฮ้ยอ่า อ่าสุดยอดสุดยอดนิดาแปลว่านิดาจำได้แล้วนะคะโอ้โห แต่เขาจะไม่มี checkpoint ให้เราหน่อยเหรอโอ้เกือบตายเอ้าตายทีร้องไห้เลยนะแต่เขาจะไม่ checkpoint ให้เราหน่อยเหรอจะไม่ checkpoint ให้ หน่อยเหรอ checkpoint หน่อยค่ะ checkpoint หน่อยค่ะตรงนี้มันไปไปยังไงก็ไปไม่ได้หรอกเร็วขนาดเนี้ยจึงไป checkpoint กันก่อน everyone everyone every two every three ถ้าพร้อมแล้วเออเออตายอึ๊บ อึ๊บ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 โอ้ my god ฮ่าฮ่าฮ่าผมเก่งผมมาได้คนเดียวมาได้แบบงงๆมันคือจังหวะการกระโดดค่ะอ้าวตายอ่ะโอ้โหผมอุตส่าห์โม้ไว้ตั้งเยอะ จังหวะการกระโดดผมไปยากแล้วทีนี้เออ โอ้ โอ้ ตายเอา one two แล้วตอนนั้นผมฟุกไปได้ไงเนี่ยเอา one two call package ไปไม่ได้อ่ะ เออเฮ้ยคนเรามันต้องมีหวังค่ะทุกคนนี่ผมไปได้แล้วเอือเลือดเออเลือดโอ้ใจคอคุณจะไม่มี checkpoint ให้ผมเลยตายสิคะรออะไร เอา one two call package ตายอ่า อันนี้มันยากกว่าหอคอยตะกี้อีกอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ตายตัวสุดท้ายเออคือไม่ต้องปรับความเร็วก็ได้แต่ขอ checkpoint หน่อยได้ไหม โอ้ one two call package ดูโทมัสดิผมขอ checkpoint เถอะตรงเนี้ยพวกคุณใครก็ได้ผมขอ checkpoint หน่อยพอไหมรอเลือดก่อนรอเลือดผมว่าถ้าเกิดพวกเรามีเลือดเนี่ยมันน่าจะไปต่อได้นี่เก่งมากโทมัสพร้อมไหมไม่พร้อมเลือดแค่นี้ผมพอไหมเนี่ยเดี๋ยวรอให้เลือดเต็มก่อนดีกว่าเต็มต้นเต็มต้นโอเคตอนนี้เต็มแล้วเต็มแล้วไปโอ้โหเลือดครึ่งหนึ่งผมว่ารอเลือดให้เต็มก่อนแล้วค่อยผ่านตรงนี้ไปตอนนี้เราต้องใจเย็นแล้วทุกคนเพราะว่าตรงนี้ checkpoint มันไม่มีนะคะเดี๋ยวเราไปขอ checkpoint น้องอีกทีตรงไหนอ๋อตรงนั้นมี checkpoint โอเคโทมัสบอกอันนี้เช็คป่ะอันนี้ใช่ checkpoint ไหมทุกคนก็น่าจะคาดหวังว่าตรงนั้นเป็น checkpoint พี่ริต้าคนหนึ่งแล้วคาดหวังว่าตรงนั้นคือ checkpoint หอคอยน้องยาวเหมือนกันนะวันนี้เดี๋ยวจบหอคอยคุกกี้เราจะพอแค่นี้คงไม่ไปต่อนะคะเพราะว่าน่าจะหมดเวลาแล้วใช่แต่แป๊บค่ะแปลว่าน้องไม่แน่ใจว่านั่นคือใช่ checkpoint ไหมหรอทุกคนว่าเลือดแค่นี้เราพอปะเราประมาทเกินไปไหมฮึบฮึบฮึบ ตายโอ้ไม่แต่เจ็บที่ต้องรู้เจ็บเลยอะเจ็บปวดรวดร้าวจะไปอีกรอบแล้วทุกคนตายอีกแล้วอะไปไงไม่ตายอะว้าวเรามี checkpoint แล้วทุกคนเออก็ดีนะขอ checkpoint แบบทุกช่วงของการลมหายใจผมอยากได้ checkpoint ตรงนี้ผมไม่อยากได้ตรงโน้นขอบคุณค่ะอึกอึกไปเยี่ยมอันนี้คือ checkpoint ปะเย่ถึงด่านคุกกี้ช็อกโกแลตแล้วนะดีใจด้วยขอบคุณค่ะขอบคุณที่ดีใจกับเรานะคะนี่เราต้องเก็บคุกกี้ช็อกโกแลตไปเนี่ย โอ้โห โอ้ยไปไงเนี่ยเออโทมัสไปไงเนี่ย <laughs> ใครเนี่ยใครบอกว่าท้อผมก็ท้อเหมือนกันตายผมท้อผมก็ท้อมันเหยียบยังไงไม่ให้ตายเนี่ยโทมัสคุณขึ้นมาได้อย่างไรโอ้โหผมตกลงมาข้างล่างพี่ริต้าครั้งแรกที่ทันมามาร่วมสมรภูมิรบกันก่อนเลยมาท้อค่ะท้อแล้ววายนามินามิบอกว่าท้อวายหอคอยน้องน้องแกล้งคนอื่นไปเยอะนะโอ้ยขอบคุณค่ะมีคนสร้าง checkpoint ให้แล้วแต่ไม่ได้ช่วยเลยค่ะช่วยช่วยเอาไอ้ตรงนี้ออกไปทีค่ะมันแคบเกินไปอ่ะแล้วผมต้องทำยังไงอ่ะความรู้สึกอย่างนี้ผมตอนต้องทำยังเออไปไงก็ตายช่องมาเล็กไปค่ะคุณเจ้าของแมพมาลองเล่นหน่อยค่ะเฮ้ยเฮ้ยไปได้ไปได้ไปได้เฮ้ยเกือบแล้วโอ้คุณมาขยายช่องนี้ได้ไหมคะช่องที่คุณควรขยายคือช่องนี้ค่ะช่องนี้มันเล็กมากเลยตรงนี้มันไม่มีปัญหาเลยค่ะเออเออ อ้าวน้องมีนไปได้แล้วอิจฉาจังเฮ้ยนี่นี่ผมไปได้แล้วเหมือนกันเคเอา one two call package มี checkpoint ไหมเนี่ยน้องมีระวังตายนะคะไม่ checkpoint อ่ะ เออโอ้ ทุกระเบียดนิ้วจริงๆเลยตรงนี้มันลื่นปะว่าแล้วว่าต้องลื่นอย่าบอกนะผมมาตั้งแต่ตรงนี้โอ้ my god ผมมาใหม่ตั้งแต่ตรงนี้ชีวิตคนเรานี่มันสิ้นหวังกันจริงๆเลยคลิปนี้ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะคะเพราะเรามีทั้งหมดสามหอคอยสุดยอดไปเลยผมต้องการ checkpoint ครับคุณคุณคุณอะตอมโอ้ my god นี่ไงน้องได้ยินเสียงเราแล้วเพราะหัวใจมันบอก <laughs> รักไก่ขอบคุณค่ะเฮ้ยเหมือนใกล้จะถึงแล้วปะรู้สึกว่าพักหลังๆที่ไม่มีน้องแกล้งนี่ชีวิตเป็นสุขดีนะคะอุ้ยตรงนี้ง่ายมากเพราะว่าช่องมันใหญ่ดีค่ะง่ายเหรอคะพี่ลิต้านั่นเดี๋ยวหนูแก้ให้มันยากแป๊บไม่เป็นไรค่ะเกรงใจแก้ได้ค่ะแต่รอให้พี่ลิต้าไปได้ก่อนลุ้นทุกระเบียดนิ้วโอ้ใกล้ถึงแล้วแต่ตรงนั้นเขาไปไม่ได้เราไปไม่ได้แน่เลยไม่ใช่เขาเราไปไม่ได้แน่ๆเลยผมต้องการ checkpoint ครับผมมาอยู่จุดๆนี้ผมต้องการ checkpoint ก็พี่ริต้าอีกนิดเดียวเองค่ะลุ้นนะเนี่ยตรงเนี้ยอ้าว oh my god ตรงนี้โอเคไม่เป็นไรนิดเดียวแหละแต่มันเสียวทุกทุกวินาทีเลยตรงนี้เราเริ่มคล่องแล้วนะคะ ก็เลยไม่ค่อยเสียวมากแล้ว เดี๋ยวเราก็ได้ checkpoint แล้วไปโอ้สุดยอดใกล้ถึงแล้วสู้ๆขอบคุณค่ะใกล้ถึงแล้วอ้าวอะไรเนี่ยไม่รู้ผมอ้าว <laughs> ดูน้องดิน้องเอาเข้าออกเอาเข้าออกอ๋อมันเป็นด่านของน้องน้องไม่ได้แกล้งมันเป็นด่านเอาเข้าออกอย่างเงี้ยแหละเย้ ผมถึงแล้วเอาคุณถึงก่อนผมอีกเหรอ วันดีโทมัสและนี่โทมัสตัวจริงโทมัสตัวปลอมและนี้ก็โทมัสตัวปลอมเหรอตัวจริงอ๋ออะตอมแหมผมถึงแล้วช่วยตรงหมุนหมุนเถอะสงสารเฮ้ยแต่พี่ริต้ายังผ่านตรงหมุนหมุนมาได้เลยมันง่ายนะทุกคนเห็นไหมว่าปัญหาของพี่ริต้าไม่ใช่ตรงหมุนหมุนแต่มันคือตรงที่มันแบบเร็วๆวึบเร็วๆวึบเร็วๆวึบตรงนั้นแต่มันไม่ใช่ตรงที่มันหมุนหมุนเย่เย่ดีใจด้วยนะถึงเส้นชัยแล้วเย่คนถึงเส้นชัยมีคนเดียวคือโทมัสนะคะกับพี่ริต้าไม่ใช่ว่าตอมช่วยพี่ริต้าคนเดียวนะ checkpoint ที่น้องสร้างเนี่ยคือน้องสร้างค้างไว้เลยเพื่อให้ FC ทุกคนนะคะเข้ามาเล่นเล่นกันเพราะฉะนั้นก็นั่นคือความเก่งของพี่ริต้าและโทมัส เราถือกันสองคนนะ <laughs> ใช่ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นหอคอยมาการองนะคะ แล้วก็หอคอยองุ่นของน้องนามีแล้วก็หอคอยคุกกี้นั่นเองสามหอคอยในคลิปเดียวนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะริต้า underscore คิทแคทแล้วก็ TikTok ริต้า underscore คิทแคทนะเพื่อที่น้องนะคะ จะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะใน ไอ จี พี่ริต้านะคะตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อาคลิปกับพี่ริต้านะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะตอนนี้มีหกสีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้ม แดงเขียวนั่นเองนะคะเจ็ด Robux เท่านั้นวิธีการซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกเข้า creation ได้เลยนะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย